กระแสมาแรงอย่างดีไม่มีตกจริงๆนะคะกับสุราท้องถิ่นของไทยวันนี้เชอรี่จะมารวบรวมให้ฟังกันค่ะว่าสุราท้องถิ่นของไทยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะสังเวียนค่ะเหล้าขาวจากสุพรรณบุรีผลิตจากอ้อยคั้นสดทันทีหลังเก็บเกี่ยวไม่เติมกากน้ำตาลนะคะทันทีที่คุณพิธาไปออกรายการคุยนอกจอกับคุณสรยุทธ์ตอนนี้เหล้าสังเวียนหมดโรงเลยค่ะทุกคน2กิโลนะคะแบรนด์สุรากลั่นจากกระบี่แบรนด์นี้เนี่ยจะมีเหล้าอยู่2ตัวนะคะก็คือจินแล้วก็วอดก้าผลิตจากน้ำอ้อยคั้นสดที่ใช้แล้วจากเกษตรกรในกระบี่นะคะแถมเขายังรับสมัครพี่น้องชาวเกษตรกรมาช่วยงานในโรงเหล้าอีกด้วยค่ะตอนนี้กิโลหมดเกลี้ยงโรงเช่นเดียวกันนะคะ3 The Spirit of ชัยภูมิจากอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิที่นี่ใช้อ้อยเป็นวัตถุดิบหลักเช่นเดียวกันนะคะก็ The Spirit of ชัยภูมิเนี่ยก็จ้างคนในหมู่บ้านมาช่วยบรรจุขวดมาช่วยเก็บอ้อยซึ่งตอนนี้หมดเกลี้ยงโรงหมดสต็อกโดยไม่มีกำหนดเลยค่ะว่าจะเข้าอีกทีเมื่อไหร่ค่ะ4 ร็อกค่าจากสระบุรีค่ะเหล้าดอกมะลิและเหล้าดอกกุหลาบนะคะเป็นเหล้าวอดก้าที่ทำมาจากข้าวหอมมะลินะคะชื่อนี้มาจากการผสมคำค่ะคำว่า rice บวก vodka ออกมาเป็นคำว่า Rocker นะคะสิ่งน่าสนใจของแบรนด์นี้นอกจากตัวสุราเองแล้วก็คือตัวบรรจุภัณฑ์ที่น่ารักนะคะแล้วก็เป็นงาน handmade นะคะทำใบต่อใบ 5 ปาโทสาโทค่ะสุราแช่ชุมชนจากจังหวัดร้อยเอ็ดขึ้นชื่อว่าสาโทก็คือต้องทำมาจากข้าวอยู่แล้วแน่นอนนะคะแบรนด์นี้เนี่ยเกิดมาจากการที่คุณย่าของเจ้าของแบรนด์อยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวในนาของตัวเองก็เลยเอามาทำเป็นสาโทค่ะ6 มาแก้วมังกรจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเป็นสุราชุมชนที่ใช้สับปะรดจากห้วยมุ่นค่ะเป็นผลผลิตของพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกกันเองในท้องถิ่นนะคะเริ่มผลิตสุรามาตั้งแต่ปี 2546 ตอนนี้ 2566 ก็แปลว่าเป็นโรงสุราที่ก่อตั้งมา 20 ปีแล้วนะคะ 7 The Simone นะคะไวน์แบรนด์ของคนไทยที่ผลิตณตะเข็บชายแดนเขมรสุรินทร์ค่ะโดยเขาจะจ้างชาวบ้านเก็บผลไม้ป่าบริเวณใกล้เคียงมาใช้เป็นวัตถุดิบนะคะอย่างเช่นพวกลูกจันทร์มะม่วงเบอร์รี่ป่าเจ้านี้ไม่มีหน้าร้านนะคะทุกคนอยู่ได้โดยการขายแบบออนไลน์แล้วก็ลูกค้าประจำค่ะ 8 โคโยตี้ลัมก้าจากเชียงใหม่นะคะเวลาที่คนเหนือเขาถามกันว่าอร่อยไหมเขาก็จะถามกันว่าล้ำก็ถ้าเกิดว่าอร่อยเขาก็จะตอบกลับไปใช่ไหมคะว่าล้ำก้าเพราะฉะนั้นโคโยตี้ลัมก้าก็น่าจะแปลว่าแบรนด์นี้รสชาติน่าจะเป็นที่วางใจได้นะคะทุกคน สุราแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะใช้วัตถุดิบเป็นผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลค่ะตัวอย่างเช่นในฤดูหนาวสตรอเบอรี่ในเมืองเหนือในภาคเหนือออกนะคะก็จะสตรอเบอรี่เนี่ยมาหมักแล้วก็มากลั่นเป็นสุราเพราะฉะนั้นสุราที่ได้ก็จะมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นที่หอมเฉพาะตัวค่ะคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อบอกต่อข้อมูลความน่าสนใจของสุราชุมชนนะคะว่ามีดีอะไรบ้างไม่ได้จะสนับสนุนใครให้ดื่มสุรามากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแต่พอประมาณแล้วก็เมาไม่ขับนะคะ